มาดูกันต่อคุณผู้ชมกับเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะรวมไปถึงสองสาวคุณเคยผ่านยุคมืดไหมคะ
ค่ะ อุ้ยปัจจุบันดิฉันก็ยังไม่ค่อยสว่างเลย
โอ้ย
ต้องอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นะคะยุคมืดก็คือแบบว่าภาพสมัยเด็กๆ
ค่ะ ค่ะ
อา
นะคะเราก็อาจจะไม่ได้สวยหล่อเหมือนปัจจุบันนะคะ
นี
ค่ะ
่
ซึ่งดิฉันขอดูรูปยุคมืดของคุณสองคนดีกว่า
โอ้โฮ
ดิฉันเตรียมมาให้เลย
คุณเรือนขวัญเชอรี่
อาๆๆได้
เมื่อเบรกที่แล้วอ่ะ
เรือนขวัญก่อนเปิดมาก็เจอเลยอะ
อืม
นี่คือยุคมืดของเรือนขวัญ
อันนี้เป็นยุคมืดแบบเบาๆกำลังน่าร
อันนี้กี่ขวบักี่ขวบ
ก อันนี้ 3-4 ขวบ
เออ
ยุคมืดของเชอรี่
อ่ะกล้องมากล้องมา มา
ยุคมืด
ก็ยังไม่เคยผ่านยุคมืดนะโอ๊ยยังน่ารักอยู่นะ
คุณผู้ชม
ตาโตๆเออ
นี่ไม่ได้แกล้งนะคือจะเล่าให้ฟังว่าใครหลายคนเคยอาจ
ค่ะ
ผ่านยุคมืดมาแต่ว่าซุปตาเหล่านี้ที่จะนำ
ค่ะ
ค่ะ
เสนอไม่มียุคมืดสำหรับเขาค่ะ
ใครบ้าง
หน้าตาดีตลอด
คนแรกเลยนะคะคุณเจเจนี่เองเดี๋ยวให้ดูภาพนะคะสมัยเด็กๆก็น่ารักโตขึ้นมาก็อุ้ยหล่อเหลากันซะเหลือเกินค่ะ
อื ม
ค่ะ
ขึ้นภาพมาเลยค่ะภาพสมัยเด็กๆนะคะนี่นะคะเป็นอาตงอาตีน้อยอยู่เชียงใหม่เห็นไหมล่ะ
อุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ผิวดีจัง
คือแบบว่ามาตั้งแต่เด็กนะคะเป็นแบบว่ามีแก้มตุยๆนิดนึงนะคะเรียกว่าน่ารักมากค่ะถัดมาคุณผู้ชมเข้าสู่วัยประถมค่ะ
อืม นี
เออ
ก็ยัง่ตุยๆน่ารักก็ยังได้อยู่นะคะ
มัดเข้มเริ่มมานะเออ
จ้ะ
แต่ว่าความแบบ signature นะเอกลักษณ์คือตาตีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อ
อ่า
ถัดมาช่วงม.ต้นคุณผู้ชมค่ะหน้าเรียวเข้ารูปแล้วเห็นไหม
า
อ่
โอ้เขา
เริ่มมาแล้ว
า
หล่อหล่อหล่อ
ด้วยความหล่อมาแล้วนะคะ
เล่นกีฬาแล้วไงเล่นกีฬา
อาค่ะ
พอสู่ยุคม.ปลายคุณผู้ชม ซูมมาชัดๆค่ะความหล่อตีอินเตอร์เริ่มมาแล้วนะคะนี
นี่ ซุปตาเริ่มมาแล้วแววซุปตา
่ แล้วเวลาเขาถ่ายรูปเขาเริ่มยิ้มแล้วนะคะนี่เรียนรอดอุ้ยกรี๊ดเลยล่ะ
อาเริ่มอมยิ้มแล้ว โอ๊ย เออ
ตอนนี้อยู่เชียงใหม่คุณผู้ชม
ทีมงานเป็นอะไรจ๊ะ
แล้ว
ค่ะ
เบาๆจ้ะทีมงานแหม
อยากจะบอกว่าออร่าความหล่อมันเริ่มฉายชัดขึ้นเรื่อยๆ
เออ
อืม
เรื่อยๆ
อืม
เรื่อยๆจนกระทั่งนี่คุณผู้ชมจบปริญญาตอนนั้นก็เข้าวงการแล้ว
โอ้โห รูปติดบัตรรับปริญญาก็ดูดีดูดีนะ
คือหล่อมากคงเส้นคงวานะคะยุคมืดไม่เคยสามารถครอบงำเจเจได้เลยคุณเห็นด้วยไหมคะ
ค่ะ
นี่สงสัยเกิดมาพร้อมไฟฉายนะสว่าง
เห็นด้วย
ดูดิ
วาบออร่ามาเลย
เอาเรียงให้ดูคุณผู้ชมตั้งแต่เด็กจนโตเข้ามัธยมจนจบปริญญาตรีเนี่ยค่ะเรียกว่าวิวัฒนาการความหล่อเสมอต้นเสมอปลายจริงๆค่
ค่ะ
และที่สำคัญนะเอารูปนักเรียนน่ะมาโพสต์ลงแบบนี้เชอรี่กับเราก็ไม่กล้าเหมือนกันนะ
ะ ค่ะ <laughs>
ไม่ไหวเลยจริงๆ
ให้ดูแวบๆได้เออ
ฝ่ายชายผ่านไปแล้วมาดูฝ่ายหญิงกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ดีกว่าสวยยังไงสวยอย่างนั้นสวยยันเงาสวยตั้งแต่เกิดไปเลยนี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
อุ๊ย นึกว่าจะพี่แจ๊กกะลีน
ฉันไม่ได้พูดถึงเธอเลยจ้ะ
เอาเนาะ ก็ยังยกมือไหว้รับ
นะนี่ทาตัวดำยังสวยเลยคุณผู้ชมค่ะ
เออ อันนี้บทแจ้งเกิดเธอเลยนะน้องน้ำของพี่โชนเนี่ย
ใช่ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกของเรานี่แหละไม่ใช่ใครคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะหันมาดูแลตัวเองนะจนสวยปังเป็นดาวแต่ขอบอกเลยนั่นมันแค่บทในจอเงินนะจ๊ะเพราะนอกจอน่ะสาวใบเฟิร์นสวยตั้งแต่เท่าฝาหอยแล้ว
ค่ะ
ฮะ
เท้า
เท้าเท้าเท้า
ตกใจโอ้ย
<laughs> งานนี้
นี่เธอจะเล่นมุกไม่บอกเพื่อนเลยนะ
อะไรนะก็ให้เพื่อนตกใจนิดหน่อย
เออก็ตกใจจริงนะเนี่ย
อ๋อเธอ นึกถึงว่าตาเท่า
เออ
แต่อันนี้มันคือเท้า
แล้ว ยืนทำไมอะเราเมื่อยเหรอ
ไม่ฉันก็นึกว่าพูดถึงฉันไง
เอากลัวคนไม่เชื่อคุณแม่ของใบเฟิร์นเลยงัดภาพใบเฟิร์นมาเลยนะคะตอนเด็กๆจะเป็นไงไหน
เออ ค่ะ
ดูหน่อยสิอุ๊ยนางก็น่า
มาดูหน่อยค่ะใบเฟิร์นค่ะ
อุ้ยน่ารัก
รักนะ
โอ้โหจมูกปากตาปั้นมา
น่ารัก
หน้า
เลย
มาก
คล้ายฉันเลย
เอารูปมา
เอารูปเมื่อกี้ดูล่ะ
เอารูปมา ฉันดูก่อน
มันคล้ายตรงไหนรู้ไหม
เออ
รูปขาวดำเหมือนกันเลย มันเหมือนกันตรงนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
ขอโทษค่ะใบเฟิร์นใบเฟิร์นน่ารักมากค่ะ
รูปแรกน่ารักต่อมาเป็นภาพสีสักหน่อย
เออ
ขอเติมภาพสีสักหน่อยค่ะโตขึ้นมา
ดูหน่อยสิ
อุ๊ยน่า
นิดนึง
อุ๊ย
รัก
ปากแดงถักเปีย
น่ารัก ถักเปียสองข้างแบบนี้หลายๆคนก็คง
อืม
ก็นางสวยเนาะโอ้
เคยทำนะคะก็สวยสมวัยน่ารักสมวัยอ่ะโต
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาอีกนิดนึงจ้ะโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ดูหน่อยดูหน่อย อุ๊ยนางนพมาศน้อย
ก็ เป็นช่วงแบบมัธยมอู้ทำไมหน้าสวยขนาดนั้นล่ะ
อุ๊ยสวย
เออ
โอ้สวยจริงๆสวยแต่เด็ก
นี่เราโตขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆนะ
นะอ่ะโตขึ้นมาอีกหน่อยค่ะความสวยยิ่งทวีคูณก็ไปใหญ่คุณผู้ชมค่ะม.ปลายนี่
โอ้ ค่ะ อุ๊ย
โอ้ตายแล้วทำไมสวย
ใช่ นวมินทร์ใช่ไหมฉันจำได้นางเป็นดาวนวมินทร์
ใช่ใช่ใช่ คือปัจจุบันเนี้ยถ้าเอาไปใส่ชุดม.ปลายก็ยังได้อยู่
ใช่ โอ
อืม้
เขาหน้าเด็กนะใบเฟิร์น
นางสวยแต่เด็กนะโอ้
นะคะอ่ะแล้วก็ตอนนี้เป็นดาวประดับวงการและพรีเซนเตอร์คุณ
ค่ะ นี่ไง
ค่ะ
เรียนจบละเออ
ขาตั้งแต่หัวจรดเท้า
เออมีหมดเนาะหลายผลิตภัณฑ์เนาะ
สวยจริงน่ารักเออ
มีหมดคุณผู้ชมดีเนาะดู
เออ
ตายละ
ดีสวยเลย
ยังรับบทนักเรียนได้เพราะว่าเร็วๆนี้น้องกำลังจะมีละครเล่น
นี่ไงเรียงให้ดู ใช่
ค่ะ
เป็นละครย้อนยุคเป็นนักเรียนด้วยเดี๋ยวรอดูกัน
โอ้ รับบทได้เลยอันนี้คือวิวัฒนาการตั้งแต่นี่เลยนะคะอนุบาลยันจบมหาลัย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวยนะจ๊ะสวย
ใช่ค่ะ
เออ
อันเนี้ยธรรมดาพูดก็พูดเถอะสวย
อ่ะ
ไหน
หล่อเกิดมาสวยหล่อกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเขาต้องสวยต้องหล่อแบบอัพหน้ากันทุกไตรมาส 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบสวยแบบ
สวยขึ้น
new normal สนิทกับคุณหมอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเธอคนนี้ไม่ต้องพูดเยอะพี่ต้นหอมศกุนตลา
เออ ค่ะ นี
นี่เป็นไง
่
เดี๋ยวขึ้นภาพแรกให้ดูก่อนต้องย้อนไปสมัยวัยมัธยมนะถ้าวัยเด็กกว่านี้อาจจะหาไม่เจอ
คนไหนอ่ะ คนกลางปะ
คนไหนอ่ะคนที่ผมสั้นเต๋อๆที่สุดเลยนะคะช่วยดูตัดสินใจกันแล้วกันว่าคนไหนอ่ะ
ขาวๆไงขาวๆป่ะ ตรงกลางตรงกลาง
ไม่เธอเล่าข่าวนี้ดีๆนะ
คนกลางนี่ไง คะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวต้นหอมทักฉันมาจริงๆจะเล่าไปเลย
แล้วก็ภาพที่เจ้าตัวภูมิใจนำเสนอมากที่สุดคุณผู้ชมขาก็คือภาพก่อนเข้าวงการเดี๋ยวขึ้นมา
ขอดูหน่อย
บอกเลยว่าจมูกคางอะไรอย่างเงี้ยนะคะดัดฟันโบท็อกกินอาหารเสริมเท่านั้นเองนะคะแท็กไปเลยพวก
เดี๋ยวฉันกำลังบอก คนกลางอีกแล้วหรือเปล่า
ไม่
แอนตี้ศัลยกรรมต่างๆไม่ได้ทำจ้า
แซว โอ้ค่ะ
ชัดเจนกันไปนะคะแล้วบอกเลยว่าเขาก็อินเทรนด์มาตลอด
อืม
ค่ะ
ใช่
ยุคม้าเต๋อเนี่ยเป็นไงเป็นไงมายุคม้าเต๋อก็มีอะไรอย่างนี้นะ
ฉันชอบ inner มา อุ้ยน่ารัก
อุ้ยแบ๊ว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 เราชอบลุคนี้
จ๊ะนี่เป็นไงนี่อันนี้เริ่มเข้าวงการแล้ว
ชอบ
เริ่มเข้าวงการแล้วทรงผมเขาบอกว่า
อ๋อ
feel แบบรีฮันน่าอะไรอย่างเงี้ย
อายา
อินเตอร์นิดนึงนี่เป็นไงปัด
เออนี่ไง
นี่ดีอันนี้ดี
เป๋
ซอย
อันนี้ดีอันนี้ดี
ปัดเป๋ก็สวยนะคะเริ่มละมุนมากขึ้นส่วนปัจจุบันไล่ภาพกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ นี่เป็นหมวยนะ
สวยมากๆแล้ว
ใช
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เราก็ up level พัฒนาการความสวยได้คนเราดูแลตัวเองคุณ
่เออ ค่ะอุ๊ยปรบมือ
ด
ผู้ชมขา
ให้
ีดี
เนาะ
โอ
ดีดี้ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะทำ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หน้าก็สวยชาตินี้
อันนี้ไม่ได้เอามาดราม่าบู
อ่า
ใช่
ลลี่อะไรกันนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเจ้าตัวเองเขาก็ไม่ได้ปิดบังพี่ต้นหอมเป็นคนลงรูปเองก็ให้ดูพัฒนาการสวยๆไปขำๆไปให้เป็นแรง
อืม
ค่ะ
บันดาลใจของแต่ละคนในการดูแลตัวเองค่
ใช
จริงนะ
ะ
่
คะผู้หญิงก็อย่าหยุดสวยแล้วกันเนาะพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ